เปิดพิกัดน้ำตกผาดอกเสี้ยว ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ใกล้กับหมู่บ้านแม่กลางหลวง เป็นเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่บอกเลยว่าสวยตั้งแต่ยังบ่หันน้ำตกเลยด้วยซ้ำถ้าอยากเข้ามาที่นี่ต้องเริ่มจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านแม่กลางหลวง ค่าบริการก็บ่แพงเลยเจ้ากลุ่มละประมาณ สองร้อย บาทบ่เกิน สิบ คน เส้นทางเดินเข้าไปน้ำตกประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรใช้เวลาประมาณเกือบๆ สอง ชั่วโมง ระหว่างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติแล้วก็มีป้ายให้ความรู้เรื่องป่าเพลินๆเลยเจ้า น้ำตกผาดอกเสี้ยวมีทั้งหมด สิบ ชั้นเนอะแต่ไฮไลท์ที่ทุกคนห้ามพลาดเลยก็คือชั้นที่ เจ็ด น้ำตกสูงประมาณยี่สิบเมตรสายน้ำสีขาวฟูฟ่องสวยแบบตะโกนขนาดเลยเจ้า เป็นฉากในหนังดังที่หลายคนอาจจะจำได้ จุดพีคแหมอย่างก็คือสะพานไม้ไผ่ที่พาดข้ามลำธารตั้งหลังเป็นน้ำตกแบบเต็มเฟรมถ่ายมุมไหนก็งามขนาด ที่นี่บ่ได้มีแค่ความสดชื่นจากน้ำตกนะอยากชาร์จพลังใจให้ตัวเองแบบเต็ม max ที่นี่ตอบโจทย์ขนาดเลยเจ้า พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเจียงใหม่ เปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่โมงแลงทุกวันเลยเนอะห้ามลืมเกียมรองเท้ากันลื่น น้ำดื่มแล้วก็กล้องมาให้พร้อมนะเพราะน้ำตกที่นี่สวยจนไม่อยากให้พลาดแม้แต่เฟรมเดียวเลยเจ้า
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า